สำบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องยามเช้าเนาะ ฝนตกแฮงจ้าเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนตกหนักค่ะ น้ำท่วมตะกร้าเลย สิมาเป่งน้ำออกแล้วบัดนี้ กบเขียดโตนป้อมแปมป้อมแปม เป่งน้ำตะกร้าออกก่อนพี่น้อง โอ้ย เสียดายได้ว่านี่ว่า จูบน้ำ พุ้นน่ะเขียดน้อย โอ้ย เขียดน้อยผู้อ่องลองอ่องแลง น้ำบ่อึดบ่อยากบัดนี้ ป้าโท้ น้ำหน้าหัว หัวหลวดๆ ลง เป่งออกก่อนพี่น้องเอ้ย เม็ดข้าวข่อยโฮมกันเบิดแล้ว หว่านหว่านนี่ ว่าสิบ่หว่านก็คือว่าสิบ่ตก ฝนแล้วบ่ตกมา หมุ่นเบิดเลย หมุ่นปานเตะก้าเตะเห็ดเลย เป่งไฮ่อันนั้นก่อน ไฮ่เทิงก่อนพี่น้อง อึบ ขุดมือหนึ่งเนาะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ อึบ เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องได้ยินบ่ ลักษณะนี้ กล้าข่อยบ่เป็นตาเอาดอก อันโฮมบ่แล้วข่อยเบิ่ง น้ำหลายปานนี้ น้องเกมลงดินน้ำ เปียกเด้อลูก เปียก เปียก บ่มีเสื้อไปได้หาหมอนะ บัดไปหาหมอบ่มีเสื้อนุ่งไปเด้อ มันเปียกนะ ไป เปียกเบิดข่อย น้ำโพกมาใส่ จ้า ผู้ไปเบิ่งน้ำไฮ่นั่นนะพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ แห่งหลายแห่งเฮง มันล่มสะไป เออ เขียดหลายปะ พุ้นน่ะ โดดไปแซ่ๆ เขียดก็ได้ ยังลูก ฮะ หาบังกบบ่ นี่พี่น้อง ไฮ่ใหญ่นี่มันน้ำลงมาแต่ทางเลยนี่ ลุลงไฮ่น่ะละผู้ไหลลัวๆ มาปิดน้ำนาไว้พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องนะลูกละ เออ เออ สบายดีพี่น้องนะแม่ ไอ้เจมส์หาหยัง ได้อยู่บ่
มันเห็นแบบพออันนี้แล้ว ทำได้นี่ นี่คือบอกแป้งบ่แม่มา
บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้าๆ จ้า พุ้นน่ะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่นอยู่ พุ้นน่ะ น้ำไหลออกจากท่อเนาะ ใส่ท่อไว้ เดี๋ยวสิปิดน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้องเจมส์ก็ถือกล้องบ่เป็น นี่พี่น้อง ตอนนั้นเลาะตะกร้ากับไอ้เจมส์ได้กบสามโตพุ้นน่ะ ตัวใหญ่
ถ้าไปเลาะแล้วเขาได้อยู่นะแม่
จ้า สามตัวค่ะ
นะแม่
เดี๋ยวสิ อ้า ไปเร็ว จับกล้องดูลูก เย้ย มือสิเปียกแท้ เฮ็ดปกตาเนี่ย มันจะไป มาถือเอาลูกคุณ เลาะเบิ่งอีกก่อน โอ๊ย หมาก็ได้ เนี่ย เขียดพี่น้อง เขียด เขียด สัตว์ตัวไปแล้วบ่นะ
ได้บ่
หักขามันเป็นอยู่บ่
เป็น เป็น
เอ้า หมอนี่เฮ็ดไปแล้ว บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เจมส์เฮ็ดไปเลย
เขียดตัวเดียวนี่เป็นยังแม่
มาไว้ โอ้ย หอยกับตัวน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเนี่ย ไป ย่างปากดำ สั่งปากดำเด้อ มาเกะกะ กล้าก็ทั้งแตกงอกทั้งโฮมกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้ยินอยู่บ่เด้ เสียงกบสวดสวดอยู่
ได้ยินอยู่แล้ว ได้ยินบ่ลูกนะ ได้ยินอยู่บ่นี่ มา มา มา
ก็เรียกว่ากบ กระจูด เล็กๆ หญ้าน้ำ อ้าว หญ้าน้ำก้น น้ำพี่หมอ เกิบเพิ่นบ่พากันใส่แล้วแม่กับลูก เออ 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 น้ำปัก แล้วกบใหญ่สามโต
โอ้ย เจ็บหลังเด้ อุ้ย เจ็บเด้ ไป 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 ไปเด้ เจ็บตีน
ไฮ่นี้ยังบ่บก
นี่ มีแต่ฮอยตีนเต็มเลย
เขียดน้อย อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ เบิ่งธรรมชาตินำกันยามเช้าๆ จ้า หาเลาะกบเลาะเขียดเนาะ เขียดน่ะได้หลายพี่น้อง แต่ว่ามันอยากโดดออกเนาะ มันขู่น้อย นี่ค่ะ
มันมีแต่น้ำลายเขียด
เขียดน่ะได้หลายโตอยู่ได้นี่
แต่มันได้หลายโต
บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ อะไรมาสิกะมู นี่พี่น้อง กบเขียดหามาได้ก็ได้ ลงไปเลาะนำตะกร้า ผัดเห็นนอนตะเพบตะภาพอยู่ จับมา ของกินธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หากินเอง ตอนจับบ่ได้ถ่ายเนาะ บ่มีผู้ถือกล้อง ของแนวยายนิงเป็นผู้จับเด้ อาเจมก็จับบ่เป็นแล้ว จับเขียดก็บ่อยู่ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อยู่เทิงได้หลายเติบจ้า